เริ่มยัง
เอาเลย
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ฮักมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายตา สิบสี่ห้าสาวสี่แห้งจะจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าว่าใจ น้องก็หัวเท่าว่าสิไว้ ว่าเป็นกันบ่ได้
เออ
ใส่ว่าสิบ่เทมกา ใส่ว่าสิมีกันและกัน
อืม
ใส่ว่าสิฮักแทงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ฝรั่งลาวอ่ะ
ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน
<laughs>
ใส่ว่าสิมีกันเลยไป
ใจพี่ปห้าแล้วเว้ย
เออ
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ
ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ
ใส่ว่าสิมี
ที่ที่ไปตีน่ะ
แ
ตุ้ยพี่ตุ้ยมอนอแล้วเว้ยพี่ตุ้ยวะ
มี มี มี
พี่ตุ้ย